หลวงงามเทาะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จากรายการเต็มร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าขายลำไยงวดนี้รับปีใหม่กันเลยทีเดียวนะก่อนอื่นก็ต้องมารู้จักกับทางแม่หลวงยุพินนะครับเอ่อแม่หลวงครับสวนแปลงนี้อยู่ส่วนไหนของ ลำพูนครับเนี่ย
อยู่เอ่อตำบลศรีบัวบานใกล้ๆดอยติ
ดอยติ อ๋อสีบัวบานใช่ไหมครับ เออมาแอบซุ่มทำเอาไว้นะถามจริงๆเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยเราถอดใจแล้วใช่ไหมฮะ
อืม บอกว่าปีนี้ถ้าไม่ได้ก็จะหยุดละ <laughs> ไม่มาละ
หมายถึงแปลงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก่อนหน้านั้นมันเป็นไงครับ
ก็เคยใส่แล้วไม่ได้ผลเนาะ
ไม่ได้ผลใช่ไหมฮะ โอ้โห
ลูกไม่โตลูกเล็ก
ไม่โต
ค่ะ
และช่วงนี้เห็นว่าแตกกันเยอะใช่ไหมครับ
แตกเยอะแต่ที่นี่ไม่แตกรับรอง
เยี่ยมยอดกระเทียมดอง <laughs> ดูลูกกันชัดๆนะครับ
ไปพูดไหนเขาก็ไม่เชื่อว่าลำไยไม่แตก
เอ่ออันนี้ สามเอ นะครับ สาม เอ นะครับอ๋อไปบอกไปไปบอกเขาเขาไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
โอ้โหเหลือเชื่อ
โอ้ย คุณนายอุ่นงามงามฮั่น
<laughs>
<laughs> ลำไยกับคนมาถ่ายงามเหมือนกันหมด อ่ะ
อ่ามีทั้งหมดกี่ต้นครับแม่หลวง
ที่ตรงขายตรงนี้สองร้อยหกสิบต้น
ชอบกินลำไย
อืมสองร้อยกว่าต้นก็ได้เป็นล้านกะ
ขายไปล้านห้า
โด
อ๋อ
ที่จริงจะเอาสองล้านเนาะแต่ราคาลำไยมันลง
ช่วงนี้กำลังลง
โอ้
ราคา
ครับ
เจอจังหวะ
ลง
อืมเอานะถึงยังไงก็ตามต้นทุนเราต่ำ นะครับแล้วก็จากผลผลิตเท่าที่เห็นนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูนะครับไม่ได้ดกแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับ เอ่อฝั่งนู้นก็เช่นกัน เห็นไหมฮะ อ่าอันนี้คือจัมโบ้ทั้งหมดนะครับ ต้นไหนก็เหมือนกันนะครับสวยงามจริงๆ